ก่อนที่เราจะเริ่มสวดคาถาเมตตาของหลวงปู่หมุน ขอให้ทุกท่านค่อยๆ หลับตา ปล่อยลมหายใจอ่อนโยน ให้หัวใจสงบลงทีละนิด ขอให้ทุกท่านตั้งจิตด้วยความเมตตา พร้อมเปิดพื้นที่ในใจ ให้พลังแห่งความรัก ความปรารถนาดี ได้ไหลเข้าสู่ชีวิตของทุกท่านอย่างนุ่มนวล เมื่อใจพร้อมแล้ว ขอทุกท่านมาร่วมสวดคาถาบทนี้ด้วยกัน นะเมตตา มหาดี หมุนบารมี เปิดไมตรี อิรักขา มหาลาภี จิตผู้คนมีเมตตา เอื้อเฟื้อมหานิยม โอม สันติ สันติ อเนกสี สวดสามจบหรือเก้าจบ เมตตาหลวงปู่หมุนช่วยเปิดทางให้ผู้คนทั้งหลายมีใจอ่อนโยนต่อข้าพเจ้า คิดดี พูดดี ทำดีต่อข้าพเจ้า ด้วยเดชะเมตตาธรรม ขอให้ข้าพเจ้ามีเสน่ห์ เป็นที่รัก เป็นที่เอ็นดู เจรจาสำเร็จสมหวังทุกประการ คาถานี้ขออานิสงส์แห่งเมตตาธรรมของหลวงปู่หมุน ให้เรามีความอ่อนโยนในจิตใจ เป็นที่รักของผู้คน ใครพบเห็นก็เกิดเมตตา การงานราบรื่น การพูดคุยเป็นผลดี และดึงดูดสิ่งดีๆ เข้าหา ด้วยพลังแห่งความเมตตาที่หลั่งออกจากจิตบริสุทธิ์ ขอให้พลังเมตตาจากหลวงปู่หมุน ประคองหัวใจของคุณอย่างอ่อนโยน ให้ทุกที่ที่คุณก้าวไป เต็มไปด้วยผู้คนที่ยิ้มให้ โอบรับ สนับสนุน และเปิดประตูแห่งโอกาสดีๆ ให้คุณ ขอให้คำพูดของคุณมีน้ำหนัก เต็มไปด้วยเสน่ห์และความจริงใจ ให้ทุกเรื่องที่คุณตั้งใจ สาธุ สาธุ สาธุ